สวัสดีค่ะทุกคน และวันนี้นะคะ มาพบกับยาย่าอีกเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม Scary Teacher ทรี ดี นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะ
What should I wear to the masquerade party?
เรากลับมาแก้ไขปัญหาใหม่นะคะ ตอนนั้นนะยาย่า ก็เล่นเป็นธีมฮาโลวีน
Of course, <laughs> I can look good in everything.
แบบนี้แหละ ตอนนั้นยาย่าไปสลับแหวนแดคิวล่ามาใช่ไหมแล้วคือตอนนั้นอะยาย่าทำผิดพลาดไงคือยาย่าไปเอาแหวนจากตัวเล็กแล้วไม่เป็นตัวใหญ่ไง แล้วคุณครูก็ไปแก้ทุกคนอะแล้วคือยาย่าทำผิดไงยาย่าวันนี้เลยยาย่าก็เลยจะมาแก้ แก้เผ็ดใหม่นะคะ ตอนนี้เราต้องไปเอาที่สะเดาะกรก่อนนะคะ เพราะว่า คือในห้องที่เราจะต้องไปเอาแหวนอะมันมีต้องสะเดาะเยอะมากเลยโอ้ยหยิบไม่ได้ หยิบไม่ได้ โอเคค่ะทุกคนเราได้ที่สะเดาะกรมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปต่อไปนะคะเรานะคะจะขึ้นไปที่ห้องที่แดคิวล่านอนอยู่นั่นเองนะคะชึบเอ้ยค้างคาวบินออกมาเต็มเลยทุกคนไปดึงนะชึบโอเคค่ะ ได้เอาแหวนของแดคิวล่านะคะ อยู่ในมือของยาย่าแล้วนะคะ แต่ตอนนี้นะคะเรากำลังจะ
ทำได้
ไปที่นี่ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่ ทางมาดูซับซ้อนไงไหมนี่แหละทุกคนห้องนี้แหละทุกคน นี่นะ นี่คือสิ่งที่เราต้องสะดับโอเคค่ะทุกคนทุกคนยาย่าลืมเอาแว่นขยายมา ทุกคนยาย่าลืมเอาแว่นขยายอุ้ยทุกคน ตอนนี้คุณครูติดบั๊กอยู่ที่เก้าอี้เหมือนเดิมนะคะ ทุกคน ตอนนี้เราต้องไปที่ห้องเชื่อของคุณครูก่อนนะคะ เพราะตอนนี้เราต้องไปเอาแว่นขยายในห้องเชือดของคุณครูก่อน เอาแว่นขยายมา อึ๊บ โอเคโอเคค่ะทุกคน เราได้แว่นขยายไปแล้วค่ะ ไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่ อันนี้ก็ โอเคค่ะ โอเคค่ะ ได้ทำการขยายเข้าไป อันนี้นะคะจากตัวใหญ่กลายเป็นตัวเล็กนะคะ โอเคค่ะทุกคน แล้วก็ โอเคค่ะ ยาย่านะคะ ดูแน่ชัดแล้วจากตัวใหญ่กลายเป็นตัวเล็กนะคะ โอเคค่ะ เราจะทำการ สลับแหวนเข้าไป เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ต่อไปนะคะทุกคน เราจะไปลอยอยู่ข้างกว้าทุกคนคุณครูเห็นเราแล้วโอ้ยทุกค
What are you doing in my house?
น แพ้เลยอ่ะ
Little
โอ้
brat!
ทุกคนยาย่าไม่ทันมองคุณครูอ่ะ วิโฆษณาแล้วกัน
ยินดีด้วย เพียงจ่าย ยี่สิบ บาท เพื่อรับกล้อง ห้าจี Wi-Fi ไอ พี จัดส่งฟรีส่งตรงถึงบ้าน
ทุกคนคือยาย่าไม่ทันมองเห็นคุณครูแล้วคุณครูคือตามหลังยาย่าเลยแล้วคือคุณครูก็จับเลยอ่ะทุกคน
รีบไปซื้อเลย
เฮ้ยค่ะทุกคนว้าตอนนี้คุณครูตามมาแล้วค่ะทุกคนค่ะ ตามมาอย่างเล็กติดตนดวนเลยนะ ตอนนี้เราต้องทำการเข้าไปในห้องของเดคิวล่าก่อนคุณครูตามยาย่ามาแล้วทุกคนเลย เอายังไงดีทุกคนเอายังไงดีอะ ลงมาได้ลงมาได้ ลงมาได้ไหมลงมาได้ไหม เปิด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 ลงไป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 
I will make sure you'll never bother me again.
ทุกคนเห็นคุณครูไหมอยู่หน้าประตูเลย เกือบวิ่งตามไม่ทันอ่ะคราวนี้ก็รอสถานการณ์ได้เลย แต่นี้ก็รอดูสถานการณ์ได้เลยค่ะทุกคน ตอนนี้นะทุกคน เรากำลังรอสถานการณ์เกิดก่อนนะคะ หรือว่าต้องไปที่ห้องแดคิวล่าทุกคน น่าจะใช่นะเอาแหวนไปสลับนะทุกคน เฮ้ยได้แล้วทุกคน
Apocodorum non dinabai.
ทุกคนคุณครูขยายตัวเล็กเรียบร้อยแล้วกันทุกคน มีแต่คนหัวเราะคุณครูทุกคน ทุกคน เย้ทุกคนเราชนะเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปแมปอื่นกันนะคะทุกคนนั่นก็คือ
เพราะลูกสำคัญที่หนึ่งเสมอ
แมปต่อไปนั่นเอง
กี้เลือก ไฮ คิว วัน Plus Super Gold หนึ่งเดียวที่มีซินไบโอติกเอกสิทธิ์เฉพาะและมีดี